สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พามาเก็บตก ดูเห็ดนะครับ เก็บมา ทั้งอาทิตย์เลยนะครับ วันนี้สิ้นเดือนพอดีนะครับ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม
สวัสดีค่ะ โอ๊ยกาแฟหก
อันนี้เป็น ล็อตสุดท้ายนะครับ ดูการขึ้นของเห็ดนะครับเพื่อนๆ ใต้ท่อ
นี่ค่ะ ไม่ อันนี้จะนิ่มแล้ว ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะคะ <laughs> ที่เหลือกะว่าจะเก็บไว้ให้ลูกค้าวันอาทิตย์ <laughs>
มีเล็กๆด้วยนะครับ
เข้าบานแล้วอะค่ะ เล็กๆ อัน อันนี้ได้อยู่ อันนี้เมื่อวาน อันนี้ไม่ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวหนูให้ดู เขาเล็กก็จริงนะคะ แต่ไม่ ไม่ได้แล้วจ้ะ เนี่ยค่ะ
วันนี้ก็ต้องเก็บแล้วครับ
เนี่ยค่ะ ข้างใต้เขา ถ้าไม่เก็บวันนี้พรุ่งนี้ก็คือแก่เลยนะคะ มันหนูจะให้ดู เมื่อวานยังเล็กอยู่เลยนะคะ รู้อย่างนี้หนูเก็บเมื่อวานก็ดีอะ เนี่ยจ้ะ ยังกินได้นะจ๊ะ แต่ว่าเขาจะรอไม่ได้แล้วค่ะ ถ้าเอาทิ้งไว้เก็บพรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้ก็แก่บานเลยจ้ะ ไม่ได้แล้ว ต้องเก็บวันนี้นะคะ ก็ เอาที่แบบเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ ที่เขายังสมบูรณ์อยู่ยังแข็งอยู่ น่าจะรอได้ <laughs> ไม่รู้จะได้หรือเปล่าวันอาทิตย์
ก็เหลือไม่มากนะครับ เพราะไล่เก็บไปหลายวันแล้วนะครับ
เราเก็บมาอาทิตย์นึงค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มรดน้ำนะครับ
ให้รอบใหม่ขึ้น
ให้รอบใหม่ขึ้น เราไม่ได้รดน้ำมา เป็นอาทิตย์ ฝนตกนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาชม
นี่จ้า หนูจะพามาดู <laughs> หนูอยากโชว์มาก <laughs> หนูอยากโชว์มาก ทึ่งนะคะ อันนี้เป็นอะไรที่หนูทึ่งมาก เนี่ยค่ะ หนูงงนะคะ เขามาขึ้นบนนี้ได้ยังไงไม่รู้ เพราะว่าหนึ่งรากไม้ หนูว่ารากไม้ไม่น่าจะ ไม่น่าจะขึ้นมาได้ แต่หนูล้าง ล้างถังเชื้อนะคะ หนูล้างอยู่บนเนี้ยค่ะ แล้วหนูก็เอาน้ำฉีดราดแถวเนี้ยค่ะ
อันนี้อันนี้เป็นศาลานะครับเพื่อนๆ พื้นก็เทปูน
หนูคิดว่าอาจจะเป็นเพราะหนูล้างถังเชื้อก็ได้นะคะ ล้างแล้วเราเททิ้งแถวเนี้ยเชื้อ
จะคุยใช่ไหมครับว่าเชื้อดีใช่ไหมครับ
เชื้อแข็งแรงมากค่ะ
อ๋อ
<laughs> มัน มันไม่มีเหตุผลอะไรเลยไง ก็คือ มันไม่น่าขึ้นน่ะ แต่ สิ่งที่เราทำประจำคือเราล้างถังเชื้อแล้วก็ล้างเวลาเราเชื้อ เห็ดที่เรากรอกอะนะคะ หนูก็ล้างอุปกรณ์หนูล้างอยู่ตรงเนี้ยจ้ะ ล้างอยู่แถวเนี้ยจ้ะ
เอาออกเลยแล้วกันครับ
เอาออกเลยเนาะ อันนี้นะคะ ไม่ได้เอามายัดไว้หรืออะไรนะคะ เดี๋ยวหนูจะเอาออกให้ดู หักเลย
เอาเลย
เอามีดมาแซะไหม
ดึงเลยครับ
อุ้ย
ไม่เป็นไร
ว้าย หัวมันฝัง <laughs> มดมดมด เนี่ยค่ะ จริงๆเขาขึ้นมาหลายอันนะคะ สามสี่อันแต่ เขาเหมือนเขาฝ่อไปแล้วค่ะ อันเล็กๆกันนะคะ ก็โตขึ้นมาอันเดียว หนูว่าน่าจะเป็นเพราะหนูล้างเชื้อแถวนี้แหละจ้ะ หนูล้างอุปกรณ์
ครับ คลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ
หอม
เอามาแชร์มาโชว์เพื่อนๆนะครับว่า มันก็ขึ้นได้แปลกๆเหมือนกันนะครับ ฟากนี้ก็ เหลือเล็กน้อยนะครับ ส่วนฟากนู้น เราไล่เก็บหมดแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะ ไล่ตัดหญ้า การตัดหญ้า นี่ช่วยทำให้เห็ดขึ้นเยอะนะครับเพื่อนๆ ครับ เราสองคน คลิปนี้เราสองคนลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
ครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเกษตรช่างบ้านๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ